สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาแม่ครัวปู่ 40 นะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางเลขวิ่งจาก กทม. เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาให้ 1 กับ 8 นะคะ ก็มา 1 หลัก 10 8 หลักร้อยเนาะค่ะ งวดนี้มารับชมนำกันเนาะค่ะว่าแม่ครัวปู่ 40 จะได้มาเป็นตัวไหนเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ฟังกันจักหน่อยพี่น้อง อย่าฟ้าวใจร้อน ผู้ใด
นะคะคุณผู้ชม เข้าไปหาแม่สินพร้อมๆ กันค่ะ
นะครับ นี่ไปเบิ่งเอานะครับ
แม่ครัวกำลังทำอาหาร
ยังไม่ว่าง อ่ะ เอา ถ่ายเอาให้เพิ่นเบิ่งนี่แหละครับ อยู่ผู้เดียว คุณน่ะ ทั้งสายกับเขานะครับผม
สายก็จะไหม้แล้ว
สายก็จะไหม้นะครับ จังคุย
หม้อก็จะไหม้ สายก็จะไหม้ ทำอะไรกินคะ
แม่ครัวคนสวย
ป้าคือมันจะเข้มจะไป
บ่าวเฒ่าทวงทีเดียวว่าแม่ครัวคนสวยจะไหม้เลย
สวย
คุณนะคะ
อ่ะ นะครับผม แป้งใส่ไข่ครับ
หอมแท้ คุณนะคะท่านผู้ชมมาซิมฝีมือ
เอฟซีก็ถามอยู่เด้ว่า เอ้า คือมีได้มาเฮ็ดกับข้าวอยู่วัดว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
เออ ถวายเพลแม่นบ่
แม่น แม่น
ครับผม
ก็สิได้มาเฮ็ด เพราะว่าเฮามีแขกประจำ
มีแขกประจำ
แม่น มาวัด มีแขกมาหาปู่ตลอด
เออ ครับผม เอากล้องผม
แขกทางไกล ทางไกล ทางกรุงเทพฯ เชียงราย เชียงใหม่มาฮอด เขาเจ้าบ่มีอาหารตามสั่งอยู่บ้านเฮา
เออ
ก็เลยต้องมาเฮ็ดอาหารเลี้ยงแขกประจำ
เลี้ยงแขกนำอยู่พี้ ค่ะ พี่น้อง
เลี้ยงแขกนำ
นะครับเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดเพลนำ ถวายเพลนำนะครับผม
ก่อนเด้อเดี๋ยว
ครับผม กล้องบ่าวเฒ่าก็มืดมืด เดี๋ยวจังรอท่านผู้ชม จังรอกับแม่สินให้เพิ่นไอ้ก่อน
คุณนะคะ
ท่านผู้ชมนี่ครับ
ผัดแตง
เกียบเข้มอีหลีหมู
บ่
แม่น
โอ้ เป็นตาแซ่บ อาหารใส่เพล ฝีมือแม่ครัวนี่สุดยอดเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่หมูก็มาชิมเบิ่งแล้ว อร่อย
เอามือไปงุ้มของ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่บัดเนี่ย
อันสิลาบ
พูดนะ
แต่ถ้าสิเป็น 15 คือกับหนึ่งหยังก็บ่รู้คือกัน
ตัวใดก็แม่สิน
ฝันวางสี่แหม มันมีผู้หญิงผู้หนึ่ง ฉันละเอามือไปงุ้มของเขาไว้จังซี่ แล้วบัดนี้มันละเป็นเพศชายโผล่ขึ้นมาดันมือขึ้นมาแหม
ว่าจะบ่ 15 บ่
เอายัดลงไปในขาส่งกับดันขึ้นมาอีกแหมหมู เอ้า มันสิบ่เป็นหนึ่งบ่หมู
เอา เดี๋ยว
คือมันฝันอยู่ฝันกินสิบ่
ค่ะ
ถามก่อน
ค่ะ ว่า
เลขวิ่งได้ตัวใด เขาเจ้าให้มาน่ะ สายกับเขาตลอดเลยท่านผู้ชม
เลขวิ่งเพิ่นมา 1 กับ 7 ค่ะ
หนึ่งอย่างเดียว 1 กับ 7 เลขวิ่งจาก กทม. นะแม่สินเนาะ
ค่ะ
ว่ามันหยังพี่น้องเจ็ดเฝ้า ปุ่นน่ะ สายเพิ่นกับเขาตลอด
อัน
ก่อนเที่ยงค่ะ
ก่อนเที่ยงก็จะบ่กวนแม่สินเพิ่นหลายพี่น้อง เพราะเพิ่นก็เฝ้านะครับเนาะเตรียมเพลให้ปู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็จะเฝ้าลงให้เอฟซีเพิ่นนำ
แม่น
นะครับ นี่ละเบิ่งบรรยากาศไปนำ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวเลขให้
ระหว่าง 1 กับ 7 ถิ่มบ่ได้จักโตคือเก่าอะนะ
เด่นทั้งสองตัว
แม่น
เลขวิ่งจาก กทม.
คืองวดที่แล้วนะก็มา 1 กับ 8 มันละมาทั้งสองตัว
งวดนี้มา 1 กับ 7
แม่น
ท่านผู้ชม 1 กับ 7 ถ้าแม่สินมักจับคู่คือ 67
67
แต่ละอีก
7
ตก 67 77
16
16 เด้อพี่น้องเด้อ
โอเค แต่ตามที่แม่ครัวซื้อนะ
แต่นี่
แต่เอฟซีเพิ่นสิซื้อตัวใดเฮาก็บ่รู้คือกันเนาะ
แต่ว่าจะลงให้แต่เลขวิ่งนะแม่สินเนาะ
แม่น ลงเอาแต่เลขวิ่ง
ลงให้แต่เลขวิ่ง เพราะว่าเป็นเลขวิ่ง เพราะเอฟซีรอคือเลขวิ่งบนอย่างเดียว
แม่นค่ะ
เอาแม่สินหันหน้าพี่ อ่านละจะได้เฮ็ดสวยๆ ปก
เบิ่งเวลา
เอาเบิ่งเวลา เอาไปเขียนตัวเลขบัดให้แม่สินมันเฮ็ดไปนำ บ่กวนพี่น้องเนาะ ด่วนๆ บ่าวเฒ่าก็จะได้ลงให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนให้เนาะท่านผู้ชม
เลขวิ่งจาก กทม.
คุณแม่ก็ฝันดี แต่ว่าจะบ่เป็น 1 บ่คุณแม่ว่า
ฝันได้จับของลับพี่น้อง
ค่ะ
เอ้า มือเฮาสิบ่เป็น 5 บ่
หนูก็ว่าสิบ่ 15 บ่ สิบ่ 15 บ่แม่
เห็นบ่แม่ฝันเที่ยวก่อนอัน 812 อ่ะ แม่ฝันว่าแม่ได้กอดปลาสองแขนกอดปลาแม่นบ่ กอดปลาแล้วอุ้มขึ้นมาเทิงโคกตัวหนึ่งอันปลาในใหญ่แม่ว่า มันยังออกอีหยัง
ค่ะ
บาดเฮาคือสิตีบ่ถืกบาดเอา
เลขวิ่ง
เอามือเจ้าของก็สิบ่เป็น 5 บ่แม่
มือห้า
อันนั้นก็สิบ่เป็น 1 บ่
เออ 1
วิ่ง 7 กับ 1
ค่ะ
ก็ว่าอยู่ดอก
แม่มักบ่
แม่ซื้ออยู่อัน 16 แต่ว่าบ่ทันซื้อ 15
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ แต่ว่ามักอยู่แม่นบ่แม่
แม่น
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้แม่ซื้อเลขตัวใดแน่บัดนี้ แม่มักตัวใด
แม่ซื้อ 67
67
แล้วก็ 1
77
16 19
16 19
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ตัวมักแม่สินก็คือจะ 16 77 เนาะค่ะ
นะครับ
77 แล้วก็ 19 16 ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้เขียนลงให้เนาะท่านผู้ชม
คือว่าแม่สินเป็นมักเป็นการส่วนตัว
เป็นการส่วนตัวเนาะค่ะ
แม่น
มักนำแม่สินก็จัด บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขวิ่งจาก
แม่น
กทม. มา 1 กับ 7 นะคะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่หมูจะพาไปเบิ่งตัวเลขนำบ่าวเฒ่า เอาตัวเลขไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เขียนไว้ แล้วก็เอาไปเซยเลย <laughs> เอาให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเอาไปสรุปก่อนนะคะ โอ้ 15 โอ้ยแม่ 15 ก็ดังเด้แม่
เห็นบ่แม่ฝันที่ว่างวดที่แล้วมันออก
จ้ะ
812 นั่นแม่นบ่
จ้ะ
แม่ฝันว่าแม่ได้อุ้มปลาตัวหนึ่ง แม่นบ่
แม่น
บาดนี้แขนสองแขนนี่กอดยะมันได้เนี่ย เอามือตกเข้าไปอันเงือบมันอุ้มขึ้นโคกมันก็เป็นเลขบน
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักความฝันของแม่สินแปลเอาก็ได้เนาะค่ะ
ตีเอา
จะเป็นตัวใด
ที่เพิ่นตีเลยว่ามันสิเป็นตัวใด
ค่ะ แม่สินเพิ่นฝันว่าได้เอามือ <laughs> งุมของลับเนาะ กำของลับเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝันลามกคุณบ่าวติ
ค่ะ เอาจังใดเนาะท่านผู้ชม จัง แปลกันเอา แต่ว่าตัวที่แม่สินมักก็คือ 76
ค่ะ
77
ค่ะ
17
19
19 นะคะ ก็เลขฝันก็
รับเด้อพี่น้อง แม่สิน
15 นะคะ
บ่แม่นจะได้โชคหรือบ่แม่สิน เอา
ค่ะท่านผู้ชม
ฝันว่าได้จับของ
แล้วก็เลขวิ่งจาก กทม. เนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา
ตานั่นขึ้นมาพัน
1 กับ 8 เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มา 7 กับ 1 นะคะ จาก กทม. เนาะค่ะ เป็นบนอย่างเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ท่านใดมักตัวใดก็ลองมาจับใส่กันเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ใดเด็ด อาจารย์ใดดัง ลองเอามาใส่เบิ่ง 7 กับ 1 นะคะ เพิ่นว่าบ่มีตัวเน้นเท่าๆ กันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขแม่สินเพิ่นฝันเนาะค่ะ แม่สินฝันว่าได้จับของลับเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็น 15 แม่ว่านะคะ มักกะจัดเนาะค่ะ ขัดกะผ่านบ่เป็นหยังนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ตัวมักของแม่สินก็คือ 67 77 17 16 นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม เลขจาก กทม. กะเลขวิ่ง 7 กับ 1 นะคะคุณผู้ชม งวดที่แล้ว 1 กับ 8 นะคะ 8 มาหลักร้อย 1 มาหลักสิบนะคะ งวดนี้บนอย่างเดียวคือเก่านะคะคุณผู้ชม เอาไปหาแม่สินใหม่ แม่
ค่ะ
สิบ่แม่น 15 นี่บ่แม่เนาะ คันแม่แปลแม่จะแปลเป็นตัวใดเอา
คันแม่แปลจะไปตามหลักของมัน มันจะเป็น แม่ก็เป็น 4 เออ
เออ
มือก็เป็น 5
ค่ะ อันนั้นก็เป็น 1
อันนั้นก็เป็น 1
ค่ะ 415
น่าลุ้นอยู่
<laughs> มักบ่แม่
แม่ว่าแม่สิซื้ออยู่เด้ แต่ว่า 14 แม่ซื้อไว้อยู่ แต่ว่าแม่บ่ซื้อหลาย
ค่ะ
แม่บ่มักส่ำ 16 แม่ 16 แม่ซื้อไว้อยู่
ค่ะท่านผู้ชม แม่สินเพิ่นก็ได้แปลให้ฟังแล้วนะคะ ได้ฮอดสามตัวบัดนี้ ที่แรกได้แค่สองตัว ว่าได้ 15 บัดนี้มาเอาสามตัวใส่นำ เป็น 415 เนาะค่ะแม่สิน
แม่น เอ้า
โอ้
มันตีได้ง่ายๆ เด้ คันมันไปตามที่เฮาว่า คันมันออกมาแล้วให้สิง่ายคักหมู
<laughs> อันตัวที่เฮาแปลนี่แม่นบ่ ในสามตัวนี่แม่นบ่แม่
แม่น
ค่ะ
มันสิเป็น
เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ เลขวิ่งจาก กทม. เนาะค่ะ วิ่ง 7 กับ 1 บนล่างนะคะท่านผู้ชม ค่ะ พิจารณาเบิ่งกันแล้วกัน ตัวใดดีดังเนาะค่ะ เอามาใส่กับเลขวิ่ง กทม. ได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณค่ะ แม่สินที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ ขอให้สุขๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ